สวัสดีพี่น้อง ห่างหายไปยามใดก็มีแต่ว่าห่างหายเนาะ ตามประสาข่อยเด้อ มื้อนี้มีเวลาเนาะ มื้อนี้หยุดก็สิมีเวลาติดตามตามกระแสน้องอุ๋งอิ๋งพ่อโจ มื้อนี้เพิ่นสิไปออกรายการโหนกระแสพี่น้อง ออกรายการโหนกระแสกับอันหนุ่มกรรชัยเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดกรุงเทพแล้ว มาฮอดกรุงเทพแล้วกำลังแต่งโตอยู่ กำลังแต่งหน้าแต่งตา ช่างอันกำลังแต่งหน้าแต่งตาให้น้องอุ๋งอิ๋ง ช่างเจมส์กับช่างหยังล่ะ ชื่อเพิ่นน่ะเนาะ สองคนอยู่กรุงเทพ ช่างเองจีบ่ได้มาเพราะว่าพ่อกับลูกกับครูหมอนอิงเพิ่นขึ้นเครื่องบินมาเนาะพี่น้อง มารายการ ออกรายการ มาฮอดแล้วก็มา เฮียหน่อยก็มารอเด้พี่น้อง เฮียหน่อยก็มาออกรายการนำกันว่าซั่น ก็บัดนี้มาฮอดสนามบินกะ อันทีมงานขอบกัดตาดำบ่ไปฮับ ไอ้นิกกี้ไปฮับก็ดีหลายหลายเด้พี่น้อง FC ลาวก็เป็น FC อีหล่า FC พ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ลาวก็ไปรับไปส่งตลอดเด้ ก็ดีใจนำเนาะ ดีใจนำพ่อโจ ดีใจนำอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งที่ไปไสก็มีแต่คนฮักคนหอม บัดนี้เฮาก็ตอนนี้ก็กำลังเบิ่งเพิ่นแต่งหน้าแต่งตัว เพิ่นหยอก คุยหยอกกันเล่นเนาะ ตามประสาพ่อลูกน่าฮักพี่น้อง ฟัง กำลังแต่งตัวอยู่ตอนนี้ แมวข่อยก็ฮ้องเด้ออยู่ทางนอกปะนี่ เอา พุ่น พุ่น เพิ่นก็เนาะ เตรียมตัวเข้ารายการ พุ่น พ่อโจก็กำลังสอนเฮียหน่อย เฮียหน่อยปาดพี่น้อง มื้อหนึ่งคนติดตาม 30,000 กว่าเป็นประวัติการณ์เลย ดารายังบ่ท่อว่าซั่น เป็นตาอ่อนซ้อน เพิ่นกำลังสอนกันอยู่ กำลังสอนยูทูบ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังอัน พ่อโจกับเฮียหน่อยเพิ่นคุยกันเสวนากันตามประสาฮาเฮเนาะพี่น้องกำลังสอนกัน เดี๋ยวพาพี่น้องไปฟังเนาะเพิ่นเสวนากันเฮาก็ฟังไป เนาะพี่น้องเนาะ อีหลาก็กำลังสร้างก็กำลังแต่งหน้าแต่ง เฮ็ดทรงผมให้ เดี๋ยวเฮาไปฟัง พ่อโจกับเฮียหน่อย เนาะพี่น้องไปฟังเนาะ เอาไปฟังเลยจ้า
ไปเรื่อย
ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องเราทำงานซะมากกว่า
ใช่ชีวิตผมโฟกัสที่งาน ใช่
แต่อันนี้เหมือนกัน
แต่พอถึงเวลามันก็แค่นั้นแม่เราเปิดไม่ได้เพิ่งเปิดเผยช่วงโควิดเมื่อกี้นี่นะ เราคบกันมาหลายปี
เข้าใจ
คบกันมานานหลายปี
แล้วไงต่อ
แต่วันนี้ สีดี
เดี๋ยวเอาใหม่ลูกทุ่งหนึ่งเพลงที่บอสร้องติดปากได้เลยเผื่อผมร้องได้ด้วยมา
เอาก็ยืนหนึ่งมันเขายืนมองอิสระบุรีเมื่อกี้เลยนะเอาเนี่ยเอา
ลูกทุ่งเลยลูกทุ่งจ๋าๆเลยอะ
ลูกทุ่งจ๋า
เออลูกทุ่งแบบ ลูกทุ่งแบบ
เพิ่นกำลังอัน เฮ็ดคลิปกันเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวผมร้อง
ถึงใจ ไม่เคยว่า เสียงแหบ ถึงใจ ไม่เคยว่า
อ่ะเดี๋ยวผมร้องต่อนะอ่ะ
เพราะว่าคิดถึงเธอทุกวัน เป็นคนสำคัญ ที่ฝันอยากเจอป้าเนี่ย
เป็นไงฮะ
ขนาดนั้นเหรอ
นั่นแหละครับ
สุดยอดเสียงเฮียหน่อย
ร้องเพลงนี้ดี
เอาให้มัน วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเพลง ให้คำคำนี้
โอ้เพลงนี้
ประกาศให้ที่ไม่
อ่ะ
มันเสียงแหบคนเสียงไม่ได้ นี่คนละเพลงนี้ เอาเฮียถนัดเพลงไหน
โอเคพี่น้องครับ ภาพบรรยาย
อืม
พี่น้อง
ยืนเมาอยู่สระบุรี เอาเฮียมานี่ก็
กำลังจะขายบัตรนี่พูดราคาผิดเลย
เขาเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เอายืนหนึ่งแม่นเขา เอา
อืม
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาอยู่สระบุรี
ยังไม่อีหยังสระบุรีเบิดมือ นี่ล่ะคนไปหลายอีหลีแม่นข้าอุ๋งอิ๋งว่าแล้วก็ไปนั่นดอกก็สิไปสระบุรี
โอ้ยก็จะ
พ่อไปแต่งหน้าเดี๋ยวสื่อรอ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ตรงนี้ครับ กดปิดนะครับอย่าลืมกดปิดนะครับ
เอาเป็นจังไดพี่น้อง สัพเพเหระก็จะไร้สาระแน่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่ในระหว่างที่ รอชมการไปออกรายการของ พ่อกับลูก กับเฮียหน่อยนำบ่พี่น้อง ตอนนี้ก็แต่งหน้าแต่งตาแล้ว สำหรับมื้อนี้เนาะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะไปแสดงอยู่ชัยภูมิเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้แถวนั้นก็ไปเบิ่งได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้แถวนั้นก็ไปเบิ่งได้ ตอนนี้เฮาก็ รอชมอีหลาไป ออกรายการ โหนกระแสเมื่อคืนเป็นจั่งใดพี่น้องหมู่เจ้าได้เบิ่งบ่รายการ ก็มาดิครับว่าซั่น เป็นจั่งใดน้ำตาไหลนำบ่ช่วงแรกนั่นเนาะ โอ้สุดยอดอีหลาเฮานี่ไปไกลแล้วพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมาเว้าสัพเพเหระตามประสาเฮามือใหม่เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ในเด้อตามประสาข่อยเด้อพี่น้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจจักคนแหน่ เพื่อสิได้ ติดตามกันต่อไปเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมากดไลค์ให้ถึงจะไร้สาระกะ ตามประสาข่อยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เนาะ สวัสดีเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเฮารอรับชม รายการโหนกระแสเนาะพี่น้อง โอเคจ้า บ๊ายบาย พี่น้องเอาสำหรับ ช่วงท้ายรายการเนาะ กับวงต่างๆกับมาได้ล่ะพี่น้องที่ไปอันเฮ็ดรายการอัน อีหยังหมอลำไอดอลนะโอ้มาทั้ง4วง เนาะเอาซ้ำนี่ละ